โชดีใจมากนะ ที่โชได้รู้จักกับผิงอะ โชไม่เคยคิดเลย ว่าชีวิตโช จะได้เจอคนดีๆแบบผิง คือ ความจริงแล้วโชอยากจะบอกผิง ว่า
มีอะไรอ่ะโช
โชขอบคุณผิงมากนะ ที่ผิงอยู่ข้างโชมาตลอด
ผิงต่างหากที่ต้องขอบคุณโช ที่โชอยู่กับผิง ผิงยืนยันคำเดิมนะ ว่าผิงโชคดีที่สุด ที่ได้มาเจอเพื่อนดีๆแบบโช อันนี้ หยกขาว จะช่วยทำให้โชสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็จะทำให้โชคดีอีกด้วย ผิงรู้นะว่าโชคือคนที่เก่งอยู่แล้ว แต่ ผิงก็อยากจะขอให้โชโชคดีตลอดไปนะ
ขอบคุณมากนะ
เสร็จแล้วอะ ไปกันยังอาโช
โชรีบไปเถอะ เดี๋ยวตกเครื่องนะ
ก็ไปก่อนนะอาผิง
สวัสดีค่ะอาม่า
ดูแลตัวเองนะ
โชคดีนะ <laughs>
แต่นะ
โลกก็ยังคงหมุนนาฬิกายังคงไม่เคยหยุดเดิน แต่ว่าโลกของฉันมันหยุดหมุนตั้งแต่ได้พบเธอแล้ว อยากให้เธออยู่ข้างฉันตลอดไป ฉันนั้นไม่ต้องการจะเสียเธอไป คือเรื่องที่ฉันนั้นต้องการให้เธอรู้ ในวันนี้ สิ่งหนึ่งไม่เคยลบเลือนจากใจทำไมไม่รู้ ความรักที่ฉันมีให้เธอนั้นไม่เคยเปลี่ยนเลย
ดูแลตัวเองด้วยนะ
นะ รีบไปได้แล้ว อาม่ารอ
ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคยฉัน iQIYI。